สวัสดีครับผมวันนี้เราก็อยู่ใน LieFernX Studio นะครับผม วันนี้เราก็จะมารีวิว mod ไททันแต่จะไม่มีเครื่องย้ายสามมิตินะครับผม แต่จะมีแต่ไททันนะครับผม ถ้าใครพร้อมชมแล้ว ไปชมกันเลย เอาแล้วครับผมวันนี้ ก็ มาดูตัวกันเลยนะครับผม นี่ก็คือ หกสิบเมตรนะครับผมนะ เดี๋ยวนะครับผมงั้นก็เอามามาหมดเลยแล้วกันนะครับ ต่อไปก็ไททันพันเมตรนะครับ ดูอย่างนี้อาจจะคิดว่ามันเล็กนะครับ แต่เราลอง เราลองไปใช้กันเลยนะครับผมมาดูคือไททันเกาะเลยนะครับผมโอ้โหก็ถือว่าอย่างเท่นะครับผมแต่มันก็สูงนะสิบห้าเมตรเลยนะ ก็เลยมองไม่ค่อยเห็นนะครับผม งั้นมาดูในช่องนี้เลยนะครับผม นี่ครับหน้าตาไททันเกาะก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าเป็นไททันเกาะร่างสองหรือร่างแรก มาดู ผมขอกินนมก่อนนะครับผม โอ้โห เอเลนไททันเกาะครับทุกคน ทุกคน ดูดิครับ เอาละครับตัวไททันเกาะและพลังของไททันเกาะก็มีประมาณนี้นะครับผมนะ ต่อไปก็ นี่ครับเอเลนครับ โอ้โห ก็อย่างเท่เลยนะครับ ดูเหมือนว่าผิวสีมันจะขาวเกินไปเลยนะครับ เลยไม่เห็นซิกแพคนะครับผม ลองกินนมกันครับ โอ้โห ซิกแพคขึ้นครับทุกคน โอ้โห ดูดิครับ โอ้โห เค โคตรเท่เลยซ่า <laughs> นี่ครับผมนะ ต่อไปก็เป็นไททันค้อนสงครามนะครับผม ก็จะมีค้อนยื่นออกมาประมาณนี้เลยนะครับผม เอ๊ะอันนี้ก็จะเป็น ไททันหน้า อันนี้ก็คือหน้าตาไททันค้อนสงครามนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ กินนมแป๊บ โอ้โห จากเอเลนกลายเป็นไททันค้อนค้อนสงครามแล้วหรือว่าเนี่ย ต่อไปเลยนะครับผมก็ จะเป็น ไททันหกสิบเมตร ดูในหุ่นมันอาจจะตัวเล็ก ลองเอามาใช้ของแท้ โอ้โห ตัวเบลเลอร์เลยครับทุกคน เหมือนไททันมหึมาและสมจริงมากๆเลยนะครับทุกคนนะ ก็ถือเขาทำออกมาได้ดีมากเลยนะครับผม อ๋อ อันนี้ก็คือเรากินนมไปแล้วไง โอ้โห ไม่น่าดูเลย ต่อไปก็น่าจะเป็นไททันหญิงนะครับผม ว่าถ้าเอาถ้าเราเอามาใส่จริงๆ มันก็ จะตัวใหญ่นะครับผม อันนี้ก็จะประมาณสองร้อยเมตรได้เลยนะครับผม โอ้โหครับทุกคนดูดิ อย่างแหลกเลย โอ้โห นี่ครับ ถ้าโทรศัพท์ กากก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ตรงโทรศัพท์กากครับผม แต่ถ้าโทรศัพท์ลื่นก็จะเป็นแบบลื่นนะครับ มาดู ต่อไปก็จะเป็นไททันพันเมตรเลยนะครับทุกคน โอ้โห ใหญ่จริง ใหญ่มากมาโคตรใหญ่เลยนะครับทุกคน โอ้โห เครื่องผมนี่เล่นซะแหลกเลยนะครับทุกคน ตรงนั้นก็น่าจะเป็นส่วนส่วนของแบบขามันหรือว่า ขามันนั่นแหละนะครับทุกคน แต่ถ้าอยากดูส่วนหัว ผมขอไปปรับแป๊บนะครับทุกคน เห็นทุกคนถามมาเยอะกันจัง ว่าทำให้มองเห็นเรามองเห็นยังไง ทำตามผมเลยนะครับทุกคน โอ้โหครับทุกคนดูดิ อย่างแหลกเลยครับผม ไททันนี่ก็พันเมตรก็พันเมตรจริงๆเนอะ อันนั้นก็คือส่วนหัวของมันนะครับผม ที่ผมยาวลงมานะครับผม พันเมตรก็พันเมตรจริงๆ อย่างมหึมาเลยนะครับผม ก็ถือว่า mod นี้เขาทำออกมาได้ดีมากเลยนะครับผม อ่า ถ้าใครอยากดูเรามาดูตัวเต็มกันเลยนะครับผม ผมจะเอาใส่หุ่นเลยนะครับผม ไททัน ถ้าทุกคนยังเห็นไม่ชัดนะครับผม เพราะว่าตัวใหญ่มันก็ตัวใหญ่เกินไปนะครับผม ตัวเล็กมันก็ พอดีครับผม แต่ว่าตัวใหญ่นี่มันก็ตัวใหญ่เกินไปจริงๆนะครับทุกคน อ่า เรามาดูแบบหุ่นกันเลยนะครับผม ถ้าเราเอาใส่หุ่นมันก็จะตัวเล็กนะครับผม อ่า ขอปรับเช้าแป๊บหนึ่งนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นไททันหกสิบเมตร อันนี้ก็จะเป็นไททันเกาะ อันนี้ก็ จะเป็นไททันเอเลนนะครับผม ต่อไปก็จะเป็น เอ๊ะ เดี๋ยว ผมขอถอดพันเมตรออกก่อนนะครับผม ถอดยังไงครับทุกคน อ๋อ นี่ ผมได้แล้ว ถอดได้แล้วครับทุกคน อันนี้ก็จะเป็นไททันค้อนสงครามนะครับผม ต่อไปก็จะเป็นไททันอะไรก็ไม่รู้นะครับผม อ๋อ ไม่ค่อยได้ดูนะครับ อ่า นี่ครับ ก็เป็นไททันพันเมตรนะครับ เดี๋ยวผมขอทิ้งของพวกนี้ก่อนแล้วค่อยไปชมกันเลยนะครับผม โอ้ย แตกครับทุกคน อ่า อันนี้ก็คือจะเป็นหน้าตาของไททันหกสิบเมตรนะครับผม ก็ถือว่าเท่อยู่นะครับผม ต่อไปก็จะเป็นหน้าตาของไททันเกราะ ต่อไปก็จะเป็นหน้าตาของไททันเอเลน โอ้โห ก็ถือว่าเท่นะครับผม โคตรโคตรเท่เลยนะครับผม นะ ต่อไปก็จะเป็นหน้าตาของไอ้ไททันค้อนสงครามนี่นะครับ โอ้โห ดูดิ ค้อนยื่นไปถึงกระดูกเลย อันนี้ก็จะเป็นไททันอะไรก็ไม่รู้นะครับ คิดสั้นนี่อย่างนั่นแหละนะครับทุกคน ก็จะมีกระดูกแบบนี้นะครับ ต่อไปเลยนะครับทุกคน ก็จะเป็นไททันพันเมตร พันเมตรเลยนะครับทุกคน <laughs> เสียงดังไปนิดนึงนะครับทุกคน นี่ครับก็เป็นไททันพันเมตร ก็มีลักษณะแบบนี้เลยนะครับผม โอ้โห ผมยาวมาแบบนี้ ก็ถือว่าเท่อยู่นะครับผมแบบ อือหือมัน ไททันพันเมตรนี่มันก็พันเมตรจริงๆแบบ มันโคตรสุดยอดเลยนะครับทุกคน พันเมตรแบบว่าก็พันเมตร เอาละครับทุกคน เพียง mod เราก็มีแค่นี้นะครับ ถ้าใครอยากให้ผมลอง mod อะไรอีก ก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับ บ๊ายบาย ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดติดตามให้พวกเราด้วยนะครับผม อ่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะครับผม บ๊ายบายครับทุกคน เอาละครับทุกคน อ่า วันนี้เราก็จะมาสอนลงนะครับผมนะ ก่อนอื่นเลยก็กดไปที่ดาวน์โหลดนะครับผม นี่ครับ กดครั้งเดียวนะครับผม ถ้าใครดูไม่ทันนะครับ กดครั้งเดียวนะครับ อย่ากดค้าง แล้วก็หาชื่อไฟล์นะครับ อย่ากดค้างนะครับทุกคน ย้ำนะ อย่ากดค้าง กดแค่ครั้งเดียว แล้วก็เห็นรูปตา ก็กดไปครั้งเดียวนะครับ ทุกคนเห็น นี่ครับ นี่ข้างบนนี่ครับ บี อี นะครับ บี อี นะ ทุกคนต้องสังเกตตัวสุดท้ายนะ บี อี กดมาหนึ่งทีแล้วก็กดคัดลอกอันที่สองได้เลยนะครับทุกคน แล้วก็ออกมา แล้วก็เข้าไปที่เกม แล้วก็กดเข้าไปอันแรกเลยนะครับทุกคน แล้วก็กดไปอันแรกเลยนะครับทุกคน แล้วก็กดวางอันเขียวๆนี่เลยนะครับ ก็ได้ทำการเสร็จ B ไปเรียบร้อยเลยนะครับผม ก็กดกลับหน้าเดิมนะครับ ถ้าใครคิดว่าผมทำเร็วเกินไปก็สโลว์เอาได้นะครับ อย่ากดค้างนะครับ อันนี้นะครับ กดครั้งเดียวย้ำนะครับ แล้วก็หาชื่อไฟล์ แล้วก็กด ครั้งเดียว แล้วก็กดรูปตา จนทุกคนเห็นอันข้างล่าง อาร์ อี นี่นะครับ อาร์ อี กดค้างไปเลยนะครับ กดค้าง อันข้างแรก อันบนก็กดค้างเหมือนกันนะครับผม อันข้างล่างก็กดค้าง แล้วก็กดคัดลอกเลยนะครับผม แล้วก็กลับไปที่หน้าเดิม แล้วก็หาคำว่าเกมนี่นะครับผม กดเข้าไป แล้วทุกคนก็กดเข้าไปอันแรก แล้วก็เลื่อนหานะครับ เลื่อน เลื่อนหาคำว่า R E S O U R C E ขีด P A C K S นี่นะครับ ก็กดเข้าไปหนึ่งที แล้วก็กดวางอันเขียวๆข้างล่างได้ได้นะครับผม เอาละครับ ก็ได้ทำการ ลง mod เสร็จเป็นอันสับที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็อย่าลืมกดติดตามและกดไลค์กด บ๊ายบายครับทุกคน